ข้อ 2 พิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าข้อใดถูกต้อง ประพจน์นะครับ ถ้า x แล้ว y นะครับ แล้ววงเล็บถ้า y แล้ว z ไม่สมมูลกับประพจน์ถ้า y แล้ววงเล็บนะครับ ถ้า x แล้ว z ข้อกอไก่ถูกไหมครับ มาดูก่อนนะครับ ตรงนี้จากข้อกอไก่ ถ้า x แล้วนะครับ วงเล็บถ้า y แล้ว z มันสมมูลกับอะไรครับ สมมูลกับตัวนี้ จะได้ว่านิเสธ x นะครับ หรือนิเสธ x หรือนะครับ ด้านในพี่ก็เปลี่ยนเลยนะ เป็นนิเสธ y หรือ z ถูกไหมอย่างที่บอกไปไปทบทวนในเรื่องของค่าสมมูลนะครับ จากตรงนี้นะครับ มันเชื่อมด้วยหรือเนี่ย เราสามารถสลับที่ให้มันได้ จะได้เท่ากับขออภัยจะได้สมมูลกับนะครับ นิเสธ y หรือนิเสธ x หรือ z แบบนี้ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครับ จะสมมูลกับอะไรเอ่ย ตรงนี้นะครับด้านในมันคือถ้า x แล้ว z ถูกไหมครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเปลี่ยนให้เป็นถ้าแล้วนิเสธจะหายไปเป็นถ้า y แล้วนะครับ วงเล็บหลังก็คือถ้า x แล้ว z ซึ่งตรงกันถูกไหมดังนั้นข้อกอไก่ที่เขาบอกว่าประพจน์ทั้งสองไม่สมมูลกันเป็นจริงไหมครับ ไม่จริงนะ ตัดไปได้เลยมันสมมูลกันนะครับ ขอไข่ให้ P Q R และ S เป็นประพจน์ใดๆ โดยที่ P มีค่าความจริงเป็นจริง Q มีค่าความจริงเป็นเท็จ จะได้ประพจน์ดังกล่าวนะครับ ที่เขาให้มาเนี่ยมีค่าความจริงเป็นจริง อันดับแรกนะครับ พี่เริ่มต้นด้วยการคิดตัวหน้าตัวนี้ก่อนเลย นิเสธ P P มีค่าความจริงเป็นจริงถูกปะนิเสธ P ก็จะเป็นเท็จนะครับ เท็จและอะไรก็ตามเนี่ย ตรงเนี้ยมันได้ค่าความจริงเป็นอะไรครับ มันจะได้ค่าความจริงเป็นเท็จทันทีถูกไหมนะ เพราะมันเชื่อมด้วยและนะครับ มันเป็นจริงกรณีเดียวก็คือทั้ง2กรณีเนี่ยเป็นจริง จริงและจริงอย่างเนี้ยนะครับ มันถึงจะมีค่าความจริงเป็นจริง ตรงเนี้ยแค่มีเท็จมาตัวหนึ่งนะ เราเชื่อมด้วยและค่าความจริงที่ได้จะเป็นเท็จทันที แล้วสังเกตอะไรต่อครับ พี่ไม่ต้องคิดก้อนหลังเลยถูกปะตรงนี้มันเชื่อมต่อด้วยถ้าแล้วนะครับ ถ้าแล้วเป็นเท็จกรณีเดียว คือกรณีไหนครับ คือกรณีถ้าจริงแล้วเท็จ แต่ตรงเนี้ยเริ่มต้นนะครับ มันเริ่มต้นด้วยเท็จซะแล้วอ่ะ ยังไงนะครับกรณีที่เหลือไม่ว่าข้างหลังจะเป็นอะไรเนี่ย ค่าความจริงที่ได้จะเป็นจริงทันทีนะ ขอไข่ถูกต้องนะครับ ดังนั้นข้อ 2 ตอบ 3 คือข้อกอไก่เป็นเท็จและข้อขอไข่เป็นจริงนั่นเองนะ